สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
มีตัวเลขที่ธนาคารต่างประเทศไปสำรวจ มหาเศรษฐีของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีรายละเอียดของประเทศไทยด้วยครับ ที่น่าทึ่งมากก็คือว่า ตัวเลขนี้บอกว่าจำนวนมหาเศรษฐีของไทยที่มีความมั่งคั่ง 30 ล้านเหรียญขึ้นไปก็ประมาณ 900 ล้านบาท หรือว่าคิดตัวเลขกลมๆก็คือ 1,000 ล้านบาทนั้น มีเพิ่มขึ้นในช่วง1ปีที่ผ่านมาเฉพาะประเทศไทยเพิ่มขึ้น 15% จากที่เคยมี 300-400 คนนี้ขึ้นมาเป็น 700 กว่าคน เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย มีคนรวยมากขึ้นอย่างน่าทึ่ง ทั้งๆที่บอกว่าเศรษฐกิจในปีที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าจะดีนักหนา แต่ตัวเลขที่แบงก์ชาติออกมาครัวเรือนต่างๆมีหนี้สินเพิ่มขึ้น ของไทยเราในช่วงปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเป็น 78% ของ GDP หรือผลผลิตมวลรวม ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับทุกไตรมาสนี่ หนี้ครัวเรือนของไทยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ด้านนี้เศรษฐีเพิ่มขึ้นอีกด้านหนึ่งคนเป็นหนี้มากขึ้น คนที่เป็นหนี้มากขึ้นแน่นอนครับคือชนชั้นกลาง ขณะที่มหาเศรษฐีเพิ่มขึ้นนั้นมาจากส่วนไหนของเศรษฐกิจ ก็แปลว่าช่องว่างคนรวยคนจนเริ่มจะทางออกไปถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ฉะนั้นจึงไม่ใช่ข่าวดีครับถ้าหากบอกว่า เศรษฐีของไทยมีจำนวนเพิ่มขึ้นเพราะแปลว่าความมั่งคั่งไปกระจุกตัวอยู่จำนวนคนถึงแม้จะเพิ่มขึ้นแต่ก็เพิ่มขึ้นในจำนวนที่จำกัดมีแค่เป็นร้อยครับแต่คนยากคนจนชนชั้นกลางที่หนี้สินเพิ่มขึ้นนั้นเป็น10 ล้าน นี่คือข่าวร้ายครับแปลว่า สิ่งที่เราพยายามจะลดช่องว่างสังคมสร้างความเป็นธรรมความเท่าเทียมนั้นล้มเหลวอย่างเห็นได้ชัดครับข่าวนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่ายินดีแต่ประการใด
บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม